เนี่ยครั้งแรกมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครั้งที่สองล่ะ ไฟเริ่มให้สบงเอาไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังแตก โอ้โห ดวงเนี่ยอย่างเกลือ
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
ขอแนะนำนะครับ ร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับ บอกเลยนะครับว่าบริการดีทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะ Pay to Win หรือ Pay to Fin ก็เติมได้หมดนะครับ สามารถทักได้ทั้งในแฟนเพจและก็ ไลน์ แอดนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจาก RLeng GiMiNG ด้วยนะครับ เอาละครับ พบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม Moonlight Sculptor นะฮะอ่าซึ่งเป็นเกมใหม่นะตอนนี้เนี่ยเห็นเพื่อนๆหลายคนมาเล่นกันเยอะมากเนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำห้าเรื่องนะครับที่ไม่ควรทำในช่วงต้นเกมนะฮะโอเคมามีอะไรกันบ้างเนาะ มีอะไรบ้างโอเคเราไปเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ status นะครับอ่าเกมนี้เป็นเกม MMORPG เนาะเราก็ต้องมีบวก status นะครับซึ่งเกมเนี้ยนะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะทุกๆห้าเวลเนี่ยเขาจะมี status มาให้เรากดบวกเพิ่มเข้าไปอีกเนาะนะครับเอาจริงเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้บวกให้ตรงสายลองดูนะครับว่าบวก stat ไหนแล้วมันเป็นค่าที่เราต้องการเนาะนะครับเนี่ยอ่ะถ้าแบ่งเนี่ยนะครับอ่ะถ้าอย่างเงี้ยผมเป็นโจมตีระยะใกล้เนาะส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยเกี่ยวกับอะไรรี melee melee เนี่ย melee melee นะเป็นการตีใกล้เนาะนะครับความจริงผมอยากได้ค่า crit rate นะครับก็บวก stat ที่ตรงสายนะนะครับแต่ว่าที่ต้องมาบอกเรื่องนี้หลายๆคนนะฮะไปบวกค่าที่จะทำให้เนี่ยครับ เอ็ม พี Regen เนี่ยมันบวกเพิ่มเพราะอะไรค่านี้คือค่าที่จะเพิ่มตัวนี้ฮะเนี่ยการรี cooldown mana เนาะนะครับทำไมเพื่อนๆหลายคนถึงถึงอัพกันนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยมันใช้ skill เนาะในช่วงต้นเกมเนี่ยเราใช้ skill เยอะนะครับดีหลังๆผมก็อาจจะใช้ skill เยอะแล้ว skill เนี่ยนะครับมันเยอะจน mana เรารี cooldown ไม่ทันนะครับแล้วเกมนี้ก็ไม่มีขวดรี cooldown ให้ทันให้ใช้ด้วยนะผมก็เลยอยากจะแนะนำวิธีแก้ไขเนาะนะครับวิธีแก้ไขเนี่ยเวลาเราใส่ skill เข้าไปนะครับความจริงเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าเราใช้เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยผมอะนะฮะใช้ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เนาะนะครับอ่าอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ซึ่งมันไม่พอนะครับเพราะว่าเนี่ยตัวผมอ่ะมันรี cooldown อยู่ที่ สิบแปด นะครับแปลว่าอะไรนะครับเราไม่ควรเอาไปเยอะเกินเท่านี้เพราะไม่งั้นเวลาเราฟาร์มยาวๆนะครับ mana เราจะหมดและจะตีช้านะครับเพราะต้องรอรี cooldown เพราะฉะนั้นเราต้องปิดไปครับอืมผมปิดแล้วนะครับดูกันว่าทีนี้พอไหมนี่ฮะลดลงไปแล้วนะครับเหลือแค่ สิบ สี่จุดเก้าเจ็ด แทนแล้วนะครับ แต่ว่าผมรี สิบแปด เท่ากับว่าผมสามารถโจมตีได้เรื่อยๆโดยที่นะครับไม่คูดาไอตัวมานาไม่หมดเนาะอันนี้คือเรื่องแรกสำคัญมากนะครับ ต่อมาเรื่องที่สองนะครับอ่าเรื่องที่สองนะเป็นเรื่องของ skill นะครับอ่า skill นะอยู่ไหนนะครับ นี่เลยเนาะคือเกมเนี้ยนะครับเรา level up เนาะ skill ไม่ได้ปลดนะครับ เราต้องไปซื้อนะฮะเราต้องไปซื้อ skill นะครับเพื่อมาใช้นะครับ ซึ่งเวลาซื้อเนี่ย ส่วนมากมันจะอยู่ที่เมืองพอดีผมกดซื้อแล้วมันก็ไม่มีปุ่มให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปที่เมืองแล้วกัน อืม หลงทางไหม อ่ะนะครับ คือเราต้อง คือเราต้องไปซื้อนะครับเพื่อปลดล็อก skill เนาะแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยนะครับ อยากจะบอกว่าเก็บตังค์กันดีๆนะครับ <laughs> อย่าไปใช้อย่างอื่นเพราะเกมนี้โกอ่ะใช้เยอะมากเนาะโอเค อันนี้เราอยู่ในเมืองแล้วนะครับ แต่ละเมืองนะจะมีสมุดไม่เหมือนกันอ่ะกดไปที่ skill book นะครับ Merchant นะครับอ่ะอย่างอันเนี้ย อันเนี้ยผมซื้อหมดแล้วนะครับ ก็อันเนี้ยมันตกเล่มละล้านนะครับเออเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปกดเล่นนะครับ ตัวเงินเนี่ยเนาะเอ่อ skill ต่อมาก็จะเป็นครั้งละสองล้านห้าละ ผมก็ต้องเก็บ ผมก็ต้องเก็บตัว ทองไว้เนาะในการซื้อ skill นะครับ ซึ่งดูดิ skill หลังๆคือใช้เยอะมาก เท่าไหร่ นี่นะฮะสามสิบล้าน ให้ตายเถอะนะฮะโอ้เก็บเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เล่นยาวๆเนาะอันนี้คือเรื่องของ skill นะครับ ว่านะครับ จริงๆเรื่องนี้จะมาบอกว่าอย่าใช้ตังค์หมดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนาะจะไม่มีตังค์ซื้อ skill นะครับอ่ะต่อมานะครับในเรื่องของการ ตีบวกนะครับ เกมเนี่ย <laughs> เป็นการเล่นที่แบบว่า คือเกมเนี้ยครับ ถ้ามันตีแตก นะครับ ถ้าแตกเมื่อไหร่คือของหายครับ อ่ะดูอย่างนี้นะอันเนี้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าผมตีแตก ความจริงผมมีของรอทดลองแล้วนะครับ คืออันเนี้ยผมเป็นมันเป็นของ cash นะครับ หรือของเติมนั่นเองนะครับ แล้วผมไปซื้อมานะครับ ในร้านค้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีบวกให้ดูนะครับ คือผมแนะนำถ้าเราไม่มีอุปกรณ์สำรองเนี่ย เนี่ย อันนี้ อันนี้ประดับนะที่ผมซื้อมาตีบวกนะครับ อ่ะ คืออย่างเงี้ยที่มาเตือนเนาะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์สำรองนะครับ เนี่ย อย่างเนี้ย สมมติผมมีถ้วยชิ้นหนึ่งใช่ไหม เนี่ย แล้วจะตีบวกนะ ถ้ามันแตกอ่ะคือหายเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่มีใส่นะครับ ความเก่งมันก็จะลดลงเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาจะตีบวกเนี่ย สมมติมีดนะฮะ ผมจะตีบวกใช่ไหม ผมต้องมีอีกเล่มหนึ่งเอาไว้ใส่นะครับ เวลาบวกก็บวกเป็นสมมติผมบวกขึ้นห้าทั้งคู่ใช่ไหม บวกหกอันนึงนะครับ ถ้าติดค่อยบวกอีกอันนึงนะครับ แต่ว่าถ้าผมบวกเจ็ดเนี่ยนะครับ หกไปเจ็ดนะฮะ อันนี้ แตกนะครับ ก็อย่าเพิ่งบวกอันนี้ใช้นี้ไปก่อน เพราะแล้วก็บวกอีกอันนึงขึ้นมานะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วเรื่องการตีบวกนะครับ ต้องระวังนะครับว่าอย่าตีแตกนะครับ โอเค มาเดี๋ยวตีให้ดูสักหน่อยนะครับ ผมซื้อวัตถุดิบมาแล้ว เนี่ยครั้งแรกมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครั้งที่สองล่ะ ไฟเริ่มให้สบงเอาไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังแตก โอ้โห ดวงนะฮะ อย่างเกลือนะครับ ไปครับ มาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ชื่นใจ ไปครับ บวกสาม บวกสี่ ตีเถอะ บวกสี่ติด โอเค นะครับ ทำไมผมถึงพยายามบวกสี่ทั้งที่โอกาสมันติดยากครับ เพราะว่า นะครับ แต่อาวุธแต่ละชิ้นเนาะ เวลาเราตีบวกเนี่ย ถ้าตีบวกเท่าไหร่มันจะมีบวก stat เพิ่มเติมเนาะ อ่ะ อย่างเช่นอาวุธ อ่ะ อันนี้เนาะ ถ้าผมบวกนะครับ อ่านี้ไม่มีว่ะ โทษที โทษที นะครับ ต้องบางชิ้นนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่ามีทุกชิ้นหรือเปล่า โอ้ ต้องบางชิ้นนะครับ เออ เดี๋ยวผมเนี่ย ถ้าทำไม่ผิดของฟ้าก็มีนะ เดี๋ยวขอดูให้ก่อนนะ เอาแล้วนะฮะ อ่ะ เนี่ย อย่างของฟ้าก็มีเนาะ ถ้าบวกหกเนี่ย มันจะปลดล็อก skill ตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วแต่อุปกรณ์นะครับ ปลดล็อกไม่เท่ากันนะครับ อย่างนี้มีไหม อันนี้เหมือนจะปลดล็อกแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะบวกหกนี่แหละนะครับ ถึงจะปลดล็อกนะครับ อืม ดูนี้ อ่า บวกหกเหมือนกัน เหมือนกันปลดล็อก แต่เนี้ยมันเป็นของแคสนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ผมใส่เลยละกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของการตีบวกนะครับ ว่าแตกนะครับ แตกเลยนะครับ เห็นอะไรนี่ไหมนะครับ อันนี้ผมรออยู่ ไปครับ อืม เปิดทีละอันได้ไหม ขอเปิดทีละอันนะ เอาแล้ว ขออนุญาตเปิดไข่ครับ อันนี้เกลือ ดูรู้เลย ไม่ ไม่ ทีละอันดี ไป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  ดีเกลือ โอ้ย อันนี้เขาให้เปิดเก้าอันเลยอะ ไป เลขเก้าเลขสวย โอ้โห เหมือนจะเกลือป่ะ เกลือ เกลือครับ นี่เกลือ โอ้โห ยังเกลือฮะ <laughs> อยากจะร้องไห้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไร เปิดให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรื่องต่อไปนะครับ อันนี้เรื่องของการ์ดนะครับ การ์ดเราพูดไปยัง <laughs> ยังนะ นะครับ ก็คือในช่วงแรกเนี่ยนะครับ เราจะปลดล็อกช่องใส่การ์ดอันหนึ่งเนาะนะครับ ก็ถ้าเรายังไม่มีการ์ดดีๆแจ่มๆนะครับ อย่าเพิ่งไปปลดล็อกอีกช่องหนึ่ง เพราะว่าอีกช่องหนึ่งเนี่ยใช้หนึ่งล้านบาทนะครับ ซึ่งผมก็ทำไปตั้งแต่ตอน stream วันแรกที่เล่นเลยนะครับ ก็ นะครับ ก็ไม่ควรนะครับ ไปซื้อ skill ก่อน แล้วถ้าตังเหลือค่อยมาซื้อช่องใส่การ์ดเนาะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะในเรื่องของการ์ด ต่อมานะครับ มีอะไรอีกไหม <laughs> นะครับ อืม ในเรื่อง อ๋อ อันนี้เรื่อง อันนี้น่าจะเรื่องที่ห้าแล้วนะ เราพูดมาเรื่องที่ห้าแล้ว เรื่องของการฟาร์ม การบอท auto bot นะครับ อืม เกมนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ นะฮะ คือเกมเนี้ยเราเน้นการทำ quest ด้วยการตีมอนนะครับ ใน map นะครับ ซึ่งมอนใน map เนี่ย มันถึกมากนะครับ อืม ยิ่งเราเล่นตาม quest หลักเนี่ย ยิ่งเจอมอนโหดตีตายยากเนาะนะครับ แล้วเกมเนี้ยนะครับ บางทีเราสามารถปล่อยบอทได้ทั้งวันเลยนะครับ แล้วการปล่อยบอทเนาะ เราต้องซื้อยามานะครับ เพราะว่าไม่งั้นเลือดเราจะไม่มีเนาะ เราจะเลือดลดไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะมี เอช พี Regen ก็เหอะ แต่ผมบอกเลยนะครับว่ายังไงก็ไม่ทันนะครับ แล้วเวลาการฟาร์มที่ดีที่สุดนั่นก็คือ วิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดนั่นก็คือ เราควรไปฟาร์มมอนที่เราสามารถจบเร็ว แล้วก็ไม่โดน damage เยอะนะครับ อืม เนี่ยอย่างเช่นวัวเนี่ยที่ผมกำลังจะตีนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย ผมตีสาม สามทีนะครับ ก็ตายแล้วนะครับ อืม นะครับ ตายแล้วนะ อืม แล้วก็เราจะได้จบเร็วๆ แล้วก็ไม่เปลืองยานะ อันนี้ผมมาดูอยู่ว่าวัวเขา drop อะไรบ้าง นะฮะ นะวัว drop หินนะครับ โอ้แต่ไม่ drop อุปกรณ์เลยเนาะ ก็ไม่ควรตีด้วยนะครับ ควรตีตัวที่แบบ drop ของที่เราอยากได้นะ นะครับ ลองส่องใน map นี่กดงี้ครับ อ่ะ กดที่ map นะ แล้วก็กดนี่ครับ resist info เนี่ยนะครับ อืม มันจะขึ้นมาครับ สมมติว่าผมอยากได้มีดใช่ไหม เราต้องดูครับว่าต้องตีเขตนี้เนาะนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าตีมอนตัวไหน แต่ให้ตีเขตนี้นะครับ อืม เราสามารถเลือกพื้นที่แล้วก็กดตีได้เลยนะครับ อันนี้เรื่องของการฟาร์มนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกอาหารอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องเดียวกับการฟาร์มเนาะ ทีแรกผมก็กดยากดอะไรยับเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าไม่ต้องกดก็ได้ อย่ากดเลย เอาไว้กดตอนสู้กับบอสหรือว่า พี วี พี อะไรพวกนี้ดีกว่านะ เอาแค่ขวดยาก็พอ เราไปตีมอนที่แบบว่าพลังหรือความสามารถเราใกล้ๆกับมอนนะนะครับ จะได้แบบว่าไม่เปลืองทรัพยากร เพราะว่าเราไปซื้อยาโดยการใช้เงินใช้ทองตรงเนี้ยนะครับ เราเก็บไว้ซื้อพวก skill ดีกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้า เรื่องนะครับ ที่อยากจะแนะนำไว้อย่าทำช่วงต้นเกมนะ โอเคครับ อย่างวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย